สวัสดีลูกค้าของเส็งเคร็งทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ อ๋อแม่ค้าคอเคล็ดไปประมาณสามสี่วันนะคะ แล้วก็ขอโทษลูกค้าด้วยนะคะที่ รอเผาโทรศัพท์มือถือต่างๆนะคะ ว่าวันนี้แม่ค้ากินยาแก้ยอกแล้วก็กลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับท่าเต้นสุดเซ็กซี่อย่างนี้เลยนะคะ ทุกวัน เดี๋ยวคนดูครบหนึ่งแสนท่านก่อนนะคะ จะเริ่มประมูลเลยนะคะ วันนี้เรามีเอ่อ จะเป็นทางด้านของมือถือรุ่นใหม่มากมายเลยนะคะ ที่เราจะเตรียมมาให้ทุกท่านกันนะคะ ได้นำไปใช้พกในชีวิตประจำวันกันแบบเก๋ๆเลยจิอ้าวเพลงอะไรอะ
โฆษณา
เราไม่ได้ซื้อช่องโฆษณานะเลื่อนผ่านสิ
Two hundred and fifty years.
พร้อมกันหรือยังนะคะคุณ เอ้ยมีเราก็อ่านคอมเมนต์ไม่ได้อะสิ เออ ปกติเราเปิดในไหนในคอม
เออ
สวัสดีค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะวันนี้นะคะจะเป็น หมวดของโทรศัพท์มือถือแล้วก็แกดเจิตต่างๆนะคะที่เราจะนำไปใช้นะคะ เรามาเริ่มที่ราคาเบาๆกันก่อนเลยเนาะ เรามาเริ่มที่ราคาเบาๆกันเลยนะคะสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำนะคะหรือว่าพวกที่ ไม่ค่อยมีเงินถุงเงินถังเท่าไหร่นะคะก็ เราจะมาขายกันเลยนะคะตัวนี้มาพร้อมพร้อมกับอุปกรณ์ด้วยนะคะจะเป็นซองหนังแท้เลยนะคะคุณลูกค้า ซองหนังแท้น่ารักมากๆนะคะคุณลูกค้า จะเป็นโนเกียรุ่นนี้เลยนะคะคุณลูกค้าโนเกียนะคะน่ารักมากนะคะจอสีนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้โหลด Facebook ไม่ได้นะคะเพราะว่าความจำ มันใหญ่ไปนะคะไฟล์ใหญ่ไป Facebook เล่นไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้มาพร้อมพร้อมซองอย่างนี้นะคะน่ารักมากนะคะคุณลูกค้าเวลาเราพกไปไหนนะคะเราก็ อย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าน่ารักมากๆนะคะ เด็กสยามสแควร์กำลังฮิตเลยนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ขอเริ่มต้นที่เบาๆราคาเบาๆนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า โนเกียมาพร้อมซองนะคะคุณลูกค้าซองหนังนะคะจะเป็นหนังปลอมนะคะคุณลูกค้าลอกหมดแล้วนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าขอค่าส่งค่า อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทนะคะคุณลูกค้าขอคนพร้อมเผานะคะไม่บิดเล่นนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ อยากได้แบล็คเบอร์รี่มีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ แบล็คเบอร์รี่มีด้วยนะคะคุณลูกค้า เจ็ดพันเก้าร้อยบาทค่ะมีคนสนใจไหมคะ เล่นบีทอกได้ไหมคะตัวนี้เล่นได้นะคะคุณลูกค้าถ้าใครต้องการจะหาคู่นะคะตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะ ซี เอฟ หกหมื่นเก้าร้อย บาทพร้อมเผาดอกไม้จันทร์ธูปยาวด้วยค่ะคุณ พัชราพรแคปเจอร์ค่ะคุณพัชราพรแคปเจอร์ค่ะ ตัวนี้เล่นเฟซไม่ได้นะคะเล่นได้แต่เกมงูอย่างเดียวนะคะคุณลูกค้า คุณพัชราพรแคปเจอร์ค่ะ ไม่ F เล่นนะคะขอบคุณลูกค้านะคะ
ใส่ไว้ใส่ไว้ อยากใหญ่ตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นนะอ่ะ
นะคะต่อไปนะคะสำหรับเหมาะสำหรับลูกค้าที่ มีลูกนะคะอยู่ในวัยเรียนนะคะแล้วก็ต้องการที่จะ พัฒนานะคะเสริมเสริมสร้างเขาเรียกว่า เสริมสร้าง สมองของลูกนะคะให้ เรียนเก่งยิ่งขึ้นแล้วก็ สามารถท่องโลกอินเทอร์เน็ตโลกไอทีได้อย่าง รู้เท่าทันนะคะวันนี้จะมี Samsung Tablet นะคะคุณลูกค้า Samsung Tablet ตัวนี้ like new เลยนะคะคุณลูกค้ามีรอยขนแมวนิดหน่อยนะคะคุณลูกค้า Samsung Tablet อันนี้นะคะน่ารักมากๆนะคะคุณลูกค้าใหม่มากนะคะ like new เลยนะคะคุณลูกค้ามีรอยขนแมวนิดหน่อยเองนะคะคุณลูกค้า ตัวนี้ขอเริ่มประมูลที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ คุณอากพจน์ ซี เอฟ ห้าแสนบาทส่งดาวอังคารต้องการใช้มากเลยค่ะตอนนี้ขอบคุณค่ะ คุณอากพจน์แคปเจอร์ค่ะ
หน้ารอดหน้าตะลุงพี่น้องครับเอ้า
ตัวนี้ไม่ใช่ฟิล์มนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นรอยขนแมวนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ มีสาวกโนเกียไหมคะคุณลูกค้าสาวกโนเกีย ตัวนี้เหมาะสำหรับนักธุรกิจนะคะที่ต้องการจะพก พกอ่าสำหรับแบบ ต้องการพกไปอวดเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบ gadget ใหม่ที่ค่อนข้างที่จะเก๋ไก่มากเลยนะคะคุณลูกค้าจะเป็นตัวนี้เลยนะคะโนเกียเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะคะคุณลูกค้าโนเกียเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ สภาพ like new นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ถ่ายรูปได้นะคะ กล้องขนาด
Talking, listen to my heart.
ตัวนี้นะคะคุณลูกค้า
อย่าได้กับตัวมันสุดลาย
โนเกียเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะคะคุณลูกค้าถ่ายรูปได้นะคะคุณลูกค้านี้อยู่ความอยู่ สองร้อยห้าสิบหกพิกเซลนะคะคุณลูกค้า
บอกแก้มหน้ามนบอกแล้วทนไม่ไหว
โนเกียเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ขอเริ่มประมูลที่ เอาราคาเปิดตามช็อปเลยเนาะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทค่ะตัวนี้เป็นสีปุ่มเป็นสีแดงนะคะคุณลูกค้าน่ารักมากนะคะเรียกว่ารุ่นใบไม้นะคะคุณลูกค้าฮัลโหล
พี่ไม่ใช่หุ่นฟ้าแล้วพี่เป็น
เอออยู่เนี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าน่ารักนะคะสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทตัวนี้ถ่ายรูปได้นะคะคุณลูกค้า สภาพ like new นะคะคุณลูกค้าสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยบาทค่ะหนึ่งแสนหนึ่งร้อยบาทส่ง Gmail พร้อมเผาลูกค้าเก่าคุณกำลังเต็ง capture ค่ะลูกค้าเก่าค่ะ คุณกำลังเต็ง capture ค่ะลูกค้าเก่านะคะ
ก็บอก ขอแต่คุณคนดี
ขอบคุณค่ะ นะคะต่อไปเป็นสาวกโนเกียนะคะสำหรับคนที่ อ่า งบอาจจะไม่ถึงรุ่นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์นะคะคุณลูกค้าเราก็มีมา อ่าราคาเบาๆนะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นแปดสองห้าศูนย์นะคะคุณลูกค้าแปดสองห้าศูนย์ค่ะ ตัวนี้ถ่ายรูปไม่ได้นะคะแต่เล่นเกมงูได้นะคะคุณลูกค้า เกมงูสนุกมากๆนะคะคุณลูกค้าสนุกมากนะคะ ตัวนี้ขอเริ่มประมูลที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทค่ะคุณลูกค้าโทษค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทนะคะสำหรับโนเกียเจ็ด แปดสองห้าศูนย์นะคะตัวนี้นะคะหาไม่ได้นะคะราคานี้ถูกมากๆนะคะ
ถ้าขอมาสำหรับ เจ๊พรจากตลาดแม่
มีใครสนใจไหมคะ
สายเปย์สายใจ
ใครจนๆออกไปก่อนนะคะแม่ค้ารำคาญนะคะคุณลูกค้าไม่บิดเล่นนะคะ
ที่แนะนำกันมา มอบให้สำหรับเจ๊พร
แปดสองห้าศูนย์รุ่นผีเสื้อใช่ค่ะรุ่นนี้กำลังฮิตมากเลยนะคะคุณลูกค้า
สายใจ
หน้าจอไฟสีฟ้านะคะคุณลูกค้าน่ารักสุดๆเลยนะคะ มีใครสนใจไหมคะ
อยู่ไหนครับ และคนดียังสงสาร
แปดสองห้าศูนย์มีขี้จิ้งจกด้วยใช่ค่ะตรงนี้นะคะลูกค้าไปขัดเอานะคะขี้จิ้งจกนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งสี่ร้อยบาทค่ะมีใครสนใจไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวแม่ค้าผ่านก่อนเนาะ ใช่ค่ะรุ่นผีเสื้อนะคะไม่มีใคร F เลยนะคะ ไม่มีนะคะ ซี เอฟ หยักใยยังไม่ได้ขายหยักใยนะคะคุณลูกค้าขายมือถือนะคะไม่ F มั่วนะคะคุณลูกค้า ซี เอฟ สามหมื่นคุณ ยุทธบูลใช่ไหมคะยศบูลเหรอคะ capture ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้า capture ค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะสำหรับคนที่ถามแบล็คเบอร์รี่มาสักครู่นะคะตัวนี้สีชมพูนะคะคุณลูกค้า
เคิร์ฟแปดห้าสองศูนย์
แบล็คเบอร์รี่ Curve แปดห้าสองศูนย์นะคะคุณลูกค้านี่สภาพ like new นะคะใหม่มากนะคะ มีรอยขีดข่วนการใช้งานนิดหน่อยค่ะคุณลูกค้าตัวนี้น่ารักนะคะ สีชมพูหวานแหววมากเลยค่ะนี่แม่ค้าใช้เองนะคุณลูกค้า ด้านหลังสีดำค่ะ ตัวนี้ขอประมูลที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทค่ะหนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยบาทค่ะคุณลูกค้า แบล็คเบอร์รี่ Curve แปดห้าสองศูนย์ค่ะคุณลูกค้า
เท่าไหร่นะ
เครื่องสั่นแรงไหมคะจะเอา มานี่อุ๊ย พูดไม่เพอเลยนะคะคุณลูกค้า แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่ Curve แปดห้าสองศูนย์ค่ะคุณลูกค้าเปลี่ยนหน้าจอมาให้แล้วนะคะ มีใครสนใจไหมคะคุณลูกค้าถ้าไม่มีไหมคะผ่านก่อนเนาะ แม่ รับไปก่อนไม่เป็นไร รับไปก่อนรับไปก่อนรับไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ
ลองมากไม่เป็นไร
เปิดเพลงในนู้นก็ได้ เราจะได้มาเช็คคอมเมนต์นี้ด้วยเดี๋ยวตอบ ซี เอฟ สองหมื่นพร้อมเผา พร้อมเสกเข้าท้องค่ะคุณยุบบุญมัน โอเคค่ะยศบุญนะคะ capture ค่ะ ตัวนี้เหมาะสำหรับนักธุรกิจมากเลยนะคะคุณลูกค้า พิมพ์แบบเล่นบีบีขอบีบีขอพินเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะน่ารักนะคะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยบาทนะคะสำหรับ แม่ค้ารอนะคะสักครู่นะคะคุณลูกค้า ต่อไปจะเป็นที่ชาร์จแบตนะคะมือถือมือสองนะคะนี้หลุด หลุดเอ่อหลุดโอนนะคะหลุดเผานะคะจาก ลูกค้ารอบที่แล้วนะคุณลูกค้าอันนี้จะเป็นที่ชาร์จแบต iPhone นะคะสภาพ สภาพ ผ่านการใช้งานนิดหน่อยค่ะคุณลูกค้า แต่สภาพอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ พร้อมหัวชาร์จอันนี้เป็นหัวชาร์จ iPad นะคะคุณลูกค้าแต่นี้ตรงสายชาร์จยาวสองเมตรนะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ สภาพดีนะคะอันนี้ขอขายที่ ที่ช็อปขาย สองพัน จ้า สองพันสี่ ที่ช็อปขาย สองพันสี่ร้อย นะคะคุณลูกค้าวันนี้เรามาเปิดถูกๆนะคะ สามพันหกร้อย นะคะคุณลูกค้า สามพันหกร้อย บาทค่ะ อันนี้เป็นมือสองนะคะถ้าซื้อมือหนึ่ง สองพันสี่ร้อย เลยนะคะคุณลูกค้า สามพันหกร้อย บาทค่ะ สามพันหกร้อย บาทค่ะคุณลูกค้า
โอ้โหมาไว้สำหรับ
อันนี้สายชาร์จสองเมตรนะคะคุณลูกค้าแล้วเราพันสกอตเทปกันไฟดูดให้แล้วนะคะไม่ดูดแน่นอนนะคะคุณลูกค้า
อีกสักรอบแล้วกันช่วงนี้ขอนำเสนอกับสวยจริงน้องสาวของเราในจังหวัด
ชอบค่ะสภาพใหม่มากขอบคุณค่ะ
อ้าวลำเต้ยและก็ลำวงกันต่อกับเรากิ่งแก้วโคราช
สนใจไหมคะคุณลูกค้า
สนุกสนานกันครับ ครับผมอ่ะเดี๋ยวจัดให้สำหรับเชิญน้องต้องฮะ
F พร้อม F พร้อมโอนสายไฟสีเหลือง
พี่ยอ
อันนี้เป็นสีครีมนะคะคุณลูกค้าสีครีม F แปดหมื่นคุณวิทยาค่ะวิทยารัตนบุญบารมีค่ะ capture ค่ะ capture นะคะ อ่า
ตัวแล้วก็จริงนะสาวสาวแล้วก็จริงนะน้องแม้มีทอง
ต่อไปนะคะเป็นฝาพับเก่าเก็บนะคะคุณลูกค้าฝาพับเก่าเก็บนะคะ ตัวเครื่องเลอะขี้จิ้งจกนิดเดียวนะคะคุณลูกค้าไปเอาผ้าเช็ดเอานะคะคุณลูกค้า เนี่ยค่ะ เลอะขี้จิ้งจกนิดเดียวนะคะคุณลูกค้า เอาผ้าเช็ดก็ออกนะคะตัวนี้น่ารักนะคะ
ใจ
เนี่ยค่ะ ตัวนี้ขอนาทีทองนะคะสำหรับคนที่ พร้อมโอนนะคะนาทีทองนะคะคนแรกที่พิมพ์มานะคะยึดจอไหมคะเป็นหลักนะคะคุณลูกค้ายึดจอไหมคะเป็นหลักนะคะ ไม่วีนกันนะคะตัวนี้นะคะขอ พิมพ์ว่า พร้อมเผาฝาพับ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพร้อมเผาฝาพับ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คนแรกรับไปเลยนะคะคุณลูกค้าหาไม่ได้นะคะราคานี้ถูกสุดๆนะคะ พร้อมเผาฝาพับ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคนแรกนะคะ ตัวนี้จอสีนะคะคุณลูกค้าจะถ่ายรูปไม่ได้นะคะโอ้ยถ่ายรูปได้ด้วยถ่ายรูปได้ค่ะ ถ่ายรูปได้นะคะคุณลูกค้า F เจ็ดหมื่นไม่ได้นะคะ F เจ็ดหมื่นไม่ได้นะคะเราขาย พิมพ์มาคนแรกนะคะ อ่า คุณ คุณพลอยทิพย์นะคะ พร้อมเผาฝาก ฝาก ขอพิมพ์ว่าฝาพับนะคะถ้าฝาพับเราไม่ให้นะคะคุณทอฟฟี่อูลันล่า capture ค่ะ คุณทอฟฟี่อูลันล่า capture